สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ มาดูน้องภูกัน โอ้โห วันนี้ฝนตกเข้าวันที่สามนะคะ วันที่สามแล้ว น้องภูเล่นโคลนใหญ่เลย <laughs> ภูเงิน โอ้โห โอ้โห สนุก สนุก เล่นอยู่กับคุณแม่ใบเฟิร์น <laughs> โอ้โห ดูท่านะคะ ดูท่าเขา อ้าว แย่งหญ้าแม่แล้ว <laughs> เดี๋ยวแม่เอาหญ้าตีก้นเด้อ น้องภู อ๋อ อ้อน อ้อน เขาอ้อนแม่นะคะ เล่นโคลน เล่นโคลน ออกมาเล่นน้ำฝนนะคะ ไปฝั่งนู้นแล้ว ไปฝั่งนู้นแล้ว ไอ้ยะ โอ้โห จะหาทางมุดออกคอกแล้ว โอ้โห โอ้โห ปีนใหญ่เลย โอ้ ล้ม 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 จะออกมาเล่นน้ำฝนแล้ว น้องภู เอา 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 ภูเงิน ภูเงิน โอ้โห ลื่น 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 <laughs> ลื่น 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 ภูเงิน ภูเงิน เล่นโคลนแบบเลอะเต็มตัวเลย บ้านน้องภูฝนตกสามวันแล้ว วันนี้ก็เป็นวันครบรอบน้องภูได้ห้าเดือนแล้วนะคะ เป็นหนุ่มน้อยแล้ว เป็นบ่าวแล้ว <laughs> ไปแกล้งแม่ใบเฟิร์นแล้ว ไปนู่นละ ไปแสนไปหาพ่อปะนะ <laughs> ชอบเล่นน้ำฝนเนาะน้องภูเนาะ
จะอันคู
วิ่งวิ่งวิ่ง
กูทางกัน มองดอก โอเค
โอ้โห ลื่น <laughs> จะออกคอกแล้วด้วยนะ
เยี่ยงจางกัน มานี่
<laughs> จะออกคอกแล้วครับ โอ้โห ออกได้ไหม ไม้ออกไปหนึ่งแล้ว เออ เออ โอ้ โอ้ โอ้โห ล้ม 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 โอ้โห ไม้เกือบโดนหัว โอ้โห เกือบแตกแล้ว เกือบหัวแตกแล้วน้องภู เอา เอา ดูทำ ดูทำ มันจะออกคอกเลยด้วยนะ ออกจริงๆนะน่ะ <laughs> โอ้ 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 เอา เอา ดึงไม้แล้ว ไปแล้ว ไปกิน อู้ ล้ม โอ้โห ลื่น <laughs> ไปกินอึแม่ใบเฟิร์นแล้ว วันนี้คือว่าหนาวอะน้องภู เมื่อคืนทำไมหนาวจังเลย ตื่นเช้ามาเล่นน้ำฝนเลย
เบอร์นึง
โอ้กินอึแม่ใบเฟิร์นแล้ว ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ